ชาวเน็ตรับไม่ได้เบื้องหลังการผลิตขนมเปี๊ยะขั้นเทพลั่นไม่แปลกใจทำไมตั๊ก ศิริพรซื้อไปหนุนล้อรถ จากกรณี Facebook แฟนเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพโพสต์คลิปวิดีโอของป๋าเทพหรือเทพโพงามอดีตตลกชื่อดังวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันโดยบางช่วงบางตอนนั้นระบุถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลรวมถึงการออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศ ต่อมาหลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบรนด์ขนมเปี๊ยะขั้นเทพแต่ยอดขายกลับสวนทางเพราะหลังจากที่มีข่าวทัวร์ลงยอดขายพุ่งไป 100,000 ต่อวันเลยทีเดียวก่อนที่ตั๊ก ศิริพรได้ตอบกลับชาวเน็ตเข้ามาแซะระบุว่าพี่เคยเอาขนมแกมาหนุนล้อรถกันไหลดีเชียวลูกล่าสุดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอีกครั้งหลังทางเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพก็ได้ออกมาโพสต์ว่าขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจป๋าและอุดหนุนขนมนะครับพร้อมกับโพสต์ภาพเบื้องหลังขั้นตอนการผลิตขนมเปี๊ยะขั้นเทพซึ่งทางด้านป๋าเทพควบคุมการผลิตและปรุงเองทุกขั้นตอนแต่ชาวเน็ตกลับมองว่าขั้นตอนการผลิตดังกล่าวยังไม่สะอาดพอบางคนถึงกับลั่นแรงว่าเห็นแล้วกินไม่ลงแถมยังบอกอีกว่าไม่แปลกใจเลยที่ตั๊ก ศิริพรนั้นซื้อไปหนุนล้อรถ